สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าๆ เนาะ มื้อนี้มาพบกับน้องอู่ มาพบกับช่องน้อง Oulongxan ตอนนี้เป็นเวลาตอนเช้าๆ เนาะ อู่กำลังสิออกไปจังหันเนาะ แต่ว่าแล้วก็อู่สิไปพาทุกคนไปเบิ่งความคืบหน้าของการเฮ็ดเพดานวัดเนาะ แต่ว่าได้ยินข่าวมาแว่วๆ ว่าแล้วแล้วว่าซี้ แต่ว่าอู่ก็สิไปเบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นแนวใดเนาะ แล้วก็ในการร่วมเฮ็ดศรัทธาในเฮ็ดเพดานครั้งนี้ก็มีเจ้าศรัทธาหลายๆ ทางเนาะ ที่มาร่วมเฮ็ดศรัทธา ร่วมมาเฮ็ดบุญในครั้งนี้เนาะ ก็มีหลายๆ เจ้าศรัทธาเนาะ กะมื้อนี้อู่สิมาเว้าให้ฟังว่ามีไผแด่ อีหยังจั่งใดเนาะ กะรวมมูลค่าของการเฮ็ดเพดานครั้งนี้ รวมทั้งวัตถุ แล้วกะรวมทั้งค่านายช่างที่เฮ็ดหั้น ถืกเป็นเงินกีบก็ถืกอยู่ 14,250,000 กีบเนาะ ถืก 14,250,000 กีบ กะบ่มีแต่ มีหลายๆ ศรัทธาเนาะ มีหลายๆ อ้ายๆ เอื้อย FC ทุกคนทางไทย ทางพี่น้องลาวที่อยู่ทางอเมริกาเนาะ ที่ช่วยสมทบทุนในการเฮ็ดวัดมาครั้งนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้สุขกายสบายใจ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ กะมื้อนี้อู่สิมาอ่านรายชื่อผู้ที่ร่วมเป็นเจ้าศรัทธาในการเฮ็ดเพดานครั้งนี้เนาะ เฮ็ดเพดานวัดครั้งนี้ว่ามีไผแด่เนาะ กะหนึ่งกะเป็น FC ของน้องตุ๊กเนาะ FC ของน้องตุ๊กตาสาวน้อยล้องซาน เพิ่นเฮ็ดบุญมา เพิ่นนั้นร่วมศรัทธาเฮ็ดบุญมาอยู่ 575,000 กีบเนาะทุกคน 575,000 กีบ แล้วกะมีพี่พงษ์จากประเทศไทยเนาะ ร่วมเฮ็ดบุญมา 5,000 บาทเนาะ เป็นเงินกีบกะ 1,700,000 กีบเนาะทุกคน แล้วกะมี FC ที่บ่ประสงค์ออกนามเนาะ ร่วมเฮ็ดบุญมา 500 บาทเนาะทุกคน แล้วกะมี FC จากประเทศไทยเนาะ อ้ายนี่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามอีกเนาะ ร่วมเฮ็ดบุญมา 3,000 บาทเนาะ ถืกเป็นเงินกีบกะ 1,015,000 กีบเนาะ แล้วก็มีอ้ายเล็กเนาะ อ้ายเล็กจากทาง เป็นพี่น้องคนลาว พี่น้องลาวเฮานี่แหละ ไปอยู่อเมริกาเนาะ ร่วมเฮ็ดบุญในครั้งนี้เป็นเจ้าศรัทธาก็คือ 300 โดลาร์เนาะ 300 โดลาร์ก็เป็นเงินกีบก็ 3,450,000 เพราะว่าเป็นเรทของมันก็คืออยู่ที่ 11,500 กีบเนาะ แล้วก็ FC จากทางน้องกุ๊กกิ๊กเนาะ FC ทางน้องกุ๊กกิ๊กก็มีหลายครอบครัวรวมกันเลยเนาะ มีทั้งครอบครัวคำวงศา ครอบครัวคำชนะ ครอบครัวยี่ ครอบครัวกุ้ง ครอบครัวซัน ครอบครัวควัน แล้วก็มีอ้ายคำตา ก้องมณีวงศ์เนาะ แล้วก็มีอ้ายเด่นคูณเนาะ รวมเป็นเงินอยู่ 320 โดลาร์เนาะ 320 โดลาร์ เป็นเงินกีบก็ถืก 3,680,000 กีบเนาะ อันนี้นี่เฮาเอาเงิน มันคือได้หลายได้น้อยต่างกันก็คือเงินเรทแต่ละมื้อเนาะทุกคน แล้วก็มี FC จากน้องรจนาเนาะ FC จากน้องรจนา มื้อนั้นเพิ่นก็เอาเงินมาฝากให้แม่น้อย และแม่น้อยเอาให้อู่เนาะ 1 ล้านกีบเนาะ 100 โดลาร์เนาะ เพิ่นว่าเนาะ แล้วก็ส่วนเหลือ 250 ຫຼຽນ 250 ຫຼຽນແມ່ນມາຈາກຄອບຄົວຂອງແມ່ໄລເຄຫໍເນາະທຸກຄົນ 250 ຫຼຽນເນາະ. ຂອບໃຈທຸກໆຄົນທີ່ໃຫ້ການອຸປະຖຳຄ້ຳຊູວັດບ້ານນ້ອງອູ່ເນາະ. ຄັນຖ້າບໍ່ມີທຸກຄົນ ຫຼືວ່າບໍ່ມີທາງທຸກຄົນທີ່ຮ່ວມບໍລິຈາກເງິນມາສົມທົບທຶນຊ່ວຍວັດນີ້ ກໍຄືວັດບ້ານນ້ອງອູ່ກໍຄືຈະແບບບໍ່ເປັນວັດແບບ ເລີ່ມແບບເປັນວັດແບບຄືເປັນຮູບເປັນຮ່າງແບບນີ້ເນາະ. ກໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ຊ່ວຍສົມທົບທຶນມາເນາະ. ທຸກຄົນໃຫ້ມາສ່ຳນີ້ກໍຂໍໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ກັບຄືນໄປຫຼາຍເທົ່າ 10 ເທົ່າ ພັນເທົ່າ. ຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊາວລາວເຮົາ ອ້າຍໆເອື້ອຍ FC ທາງຝັ່ງໄທທຸກຄົນທີ່ຮ່ວມເຮັດບຸນມາຄັ້ງນີ້ ກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ ຄິດເງິນໃຫ້ໄດ້ເງິນ ຄິດທອງໃຫ້ໄດ້ທອງ ຄິດສິ່ງໃດປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເດີ. ໄປ ບາດນີ້ເຮົາໄປເບິ່ງວັດກັນເນາະວ່າເປັນແນວໃດລະ. ອູ່ຊິເອົາເຄື່ອງໄປຈັງຫັນພ້ອມເລີຍ ດຽວໄປຕິດຕາມກັນເລີຍ. ຕອນນີ້ມາຮອດວັດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່ານາຍຊ່າງເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນມາແຕ່ບ້ານເນາະ ເພາະວ່າຕອນນັ້ນເວົ້າວ່າອອກພັນສາແລ້ວຊິມາ ແຕ່ວ່າເພິ່ນວ່າເພິ່ນຍັງ ອັນນັ້ນຍັງບໍ່ແລ້ວ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາ. ໂອ້ໂຫ ເກັບສີລາຍລະອຽດແລ້ວ. ນີ້ ພະຍານາກນີ້ກໍຍັງບໍ່ແລ້ວເນາະ ເພາະວ່ານາຍຊ່າງຍັງບໍ່ມາ. ນີ້ ຈັງຫັນມື້ນີ້ກໍມີເຂົ້າກັບຊີ້ນແຫ້ງເນາະ. ຕິງ ແມ່ຕູ້ມາຈັງຫັນ. <laughs> ອັນນີ້ແມ່ນແມ່ຕູ້ອູ້ເດີທຸກຄົນ ເພິ່ນເປັນນ້ອງຂອງພໍ່ຕູ້ສີ <laughs> ແຕ່ວ່າພໍ່ຕູ້ສີຫັ້ນໄປສະຫວັນລະ <laughs> ຍັງແຕ່ແມ່ຕູ້ ແມ່ຕູ້ນັ້ນລະ ແມ່ຕູ້. ເຮັດສາມພາແມ່ນບໍ່? ເອົາຕົວນີ້ມາ
ສາມພາກ່ອນ.
ນີ້ ອັນນີ້ເປັນເພດານທີ່ໃຫ້ເພິ່ນມາເຮັດມື້ນັ້ນເນາະ. ນີ້ ແລ້ວລະ ແຕ່ຍັງເກັບລາຍລະອຽດເນາະ. ແລ້ວໝົດລະ ຍັງເກັບລາຍລະອຽດນີ້ ຮອດນີ້ ເພດານກໍແລ້ວລະ. ເອົາ ໝ່ອງນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮັດຫວາ? ຍັງເລີຍເນາະ. ນີ້ ຍັງເກັບລາຍລະອຽດ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ. ອັນນີ້ຈົວເພິ່ນກຳລັງນັ່ງສັນເຂົ້າ ກຳລັງຖ້າສັນເຂົ້າ ສັນເຂົ້າເຊົ້າ. ປະມານນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ເປັນເພດານ ຄວາມຄືບໜ້າແລ້ວລະ ມີແຕ່ເກັບລາຍລະອຽດ ມື້ນີ້ກໍໜ້າຈະແລ້ວໝົດລະແຫຼະເນາະ. ປຶບ ນີ້ປະມານນີ້ເນາະ ວັດເນາະ. ເຮັດສາມພາເນາະ ທຸກຢ່າງຕ້ອງເຮັດສາມພາ ເພາະຈົວ ທາງຄູບາກັບຍາພໍ່ແມ່ນພາໜຶ່ງ ສ່ວນໄອ້ຈົວແມ່ນອີກສອງພາເນາະ. ແມ່ຕູ້ເອົາອັນໃດມາຂອງແມ່ຕູ້?
ຕູ້ເອົາແກງຜັກກາດໃສ່ປາ.
ເອີ
ອັນນີ້ເພິ່ນເປັນຍາບາດນະ.
ດຽວເຮັດຊ່ວຍແມ່ຕູ້ກ່ອນ. ຕອນນີ້ຈົວກຳລັງເອົາພາເຂົ້າໄປ. ໄປແລ້ວ. ຈົວນ້ອຍກຳລັງເອົາບາດໄປ. ເອະ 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 ສະບາຍດີຈົວນ້ອຍ. ໜ້າບູດອີກ ບໍ່ຍິ້ມອີກ. <laughs> ໂອ້ຍ ໜ້າບູດແທ້. ຍິ້ມແດ່. <laughs> ຈົວແວວໄປແລ້ວ. ແລ້ວລະເນາະ ເພດານນີ້ກໍໄດ້. ນີ້ ນີ້ທຸກຄົນ ກັບມາຮອດເຮືອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ໂອ້ <laughs> ກັບມາຮອດເຮືອນແລ້ວກະ ຈັກໜ້ອຍດຽວອູ້ຊິອອກໄປຕະຫຼາດໃຫ້ແມ່ເນາະ ເພາະວ່າຕື່ນເຊົ້າມາກະມາໜຶ້ງເຂົ້າ ເຮັດຢູ່ເຮັດກິນແມ່ນຫຍັງ ແລ້ວກະໄປວັດເນາະ. <laughs> ກະໄປເບິ່ງຄວາມຄືບໜ້າຂອງວັດ ກະວັດແລ້ວລະເນາະ ແລ້ວກະດີໃຈເນາະ ເພາະວ່າເພດານວັດແລ້ວແລ້ວ ແຕ່ວ່ານາຍຊ່າງຫັ້ນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາ ໄດ້ມາແຕ່ວຽງເທື່ອ ເນື່ອງຈາກວ່າຕອນຊ່ວງທີ່ ຊ່ວງໜຶ່ງເພິ່ນມາເຮັດຫັ້ນ ພັດສີອີ່ຫຍັງ ພັດທາອັນໃດພັດບໍ່ມີ ເພິ່ນກໍເລີຍກັບຄືນເມືອບ້ານ ໄປເຮັດວຽກເພິ່ນຢູ່ບ້ານ ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວເພິ່ນຊິກັບຄືນມາເຮັດວັດເນາະ ເຮັດຄືນເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຕ້ອງກັບມາ ເພິ່ນຕ້ອງເອົາເຄື່ອງມາທາຊອກທາສີພະຍານອກພະຍານາກອັນນີ້ເນາະ. ເພິ່ນນັດນັ້ນ ມື້ນັ້ນຖາມສາວປີ ເພິ່ນເວົ້າວ່າເພິ່ນນັດອີກປະມານທິດໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນຈັ່ງຊິມາ ລອງເຮົາມາເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ອູກໍລໍຖ້າຢາກໃຫ້ວັດແລ້ວໄວໆ ຢາກໃຫ້ແລ້ວ ຢາກໃຫ້ອີ່ຫຍັງເສັດສິ້ນເນາະ ຊິໄດ້ມີວັດງາມໆ ເອົາໄວ້ແບບເວລາໄປວັດລະເປັນສູນ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າສູນລວມຈິດໃຈຂອງຄົນພາຍໃນບ້ານເນາະ.
กะในคลิปวิดีโอนี้อูก็จะลาทุกคนไปก่อนนะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อูในคลิปต่อไปเด้อ ฝากทุกคนติดตามคลิปอูต่อไปเด้อ ขอบใจทุกคนที่ให้การติดตามรับชมมาโดยตลอด ขอบใจเจ้าศรัทธาทุกคนเนาะ ที่สมทบทุน ส่งเงินมาในการเฮ็ดบุญในครั้งนี้ ก็ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ ขอให้ไปหนุนนำชีวิตของทุกคนไปในทางที่ดีขึ้น ขอให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่นเนาะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้อย่ามีศัตรูมาเบียดเบียนเนาะ <laughs> คลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย